Hogwarts Legacy ครับ ถือเป็นเกมที่โด่งดังที่สุดในปีเลยก็ว่าได้นะครับ และตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วบน PlayStation 4 ครับ ใน Hogwarts Legacy เนี่ย เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ครับ ในฐานะนักเรียนในโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มด และเวทมนต์ Hogwarts ต่างๆ นะครับ สร้างตำนานของคุณเองในการผจญภัยที่สุดแสนอันตราย และไขปริศนาความลับที่ซ่อนอยู่ในโลกเวทมนต์ยุค 80 ครับ ตัวเกมได้ถูกพัฒนาโดย Avalanche Software ครับ และเผยแพร่โดย Warner Brothers Game ครับ ภายใต้ Portkey Game Label ครับ ได้เล่นสักทีเว้ย โอ้โห กูโดนลิขสิทธิ์เพลงแน่เลย สนับสนุนโดยกล้วยแขกตากางเกงลิง ให้เสียงพากย์โดย JZB Studio Hogwarts Legacy เป็นไง แค่นี้ครับ หลบลิขสิทธิ์เพลงแบบ 100%
Professor Weasley!
ศาสตราจารย์เวสลีย์ เรายังเหลือเด็กอีกคน
Welcome.
ยินดีต้อนรับ
Just in time.
เธอมาได้ทันเวลาพอดีนั่งสิ
Have a seat.
นั่งก็ได้ครับ โหนี่ feel แบบในหนังเลยนี่หว่า ถึงเวลาคัดเลือกเข้าบ้าน AF แล้วครับ คนที่จะเป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ได้เนี่ย มันต้องมีความทะเยอทะยานครับผม เพราะฉะนั้นผมเลือกนี่ฮะ บ้านสลิธีริน ไม่รู้ว่าคุณพิธาเนี่ยได้เลือกบ้านนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมเลือกบ้านนี้เลยฮะ ผมจะเดินสาย dark ตามรอยวอลเดอมอร์ฮะ จริงๆ กูเกิดก่อนวอลเดอมอร์นี่ในเกมนี้ เชียดเคมีเปลี่ยนชุดแบบนี้ด้วย เอ้ย ได้เด็กเคี้ยเพิ่มแล้ว
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เช้าที่สดใสณห้องนอนสลิธีริน พ่อมดเจมส์ลุกขึ้นจากเตียง
Looks like everyone's gone.
และเขากำลังจะออกไปผจญ ภัยในวันแรกของฮอกวอตส์
Better head to the common room.
อันดับแรกเลยครับ เราต้องสำรวจห้องนี้ก่อนฮะอ๋อมีศิลปินเป็นเพื่อนร่วมห้องด้วยครับ แอปเปิลไข่ขโมยไปเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวไปโทษในศิลปินว่าไอ้นั่นมันแอบกินนะสมบัติ ถ้าเปิดจะเจอเมธานีไหมเนี่ย ขโมยได้ไหม <laughs> ไม่มีใครอยู่ โอ้โห เปิดไม่ได้ฮะ เลเวลล็อกด้วยโหว่าจะขโมยซะหน่อย เป็นไงครับคุณผู้ชม <laughs> แต่งตัวเหี้ยเลยเนี่ย ไม่รู้แหละผมจะแต่งแบบเนี้ยผมมั่นใจในตัวเองฮะ เราไม่จำเป็นต้องดูดีในสายตาคนอื่น เตรียมตัวตายได้มึงอะ นี่ถ้ามีอวานาเคดัฟฟ้านะมึงเอ้ย Take this motherfucker เอามีช็อตได้ไหมอะไรล่ะเนี่ยกด barrier ทันเสกมันลอยขึ้นแล้วก็ตึ๊บตึ๊บมันเรียบร้อย หนังสือเรียนไม่จำเป็นต้องใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ทำลายข้าวของมั่วเลยกู ใครมันมาทำแตกวะเนี่ย เดือดร้อนกูต้องมาซ่อมอีกเป็นวิศวะให้เรียบร้อยครับ สวยงามแต่ ผมไม่ใช่เด็กดี พังเหมือนเดิมแหละดีแล้วโอ้โหนี่มันแบบภาคห้องแห่งความลับเลยนี่หว่าเป๊ะเลยฮะไอฉากพวกนี้เนี่ยผมจำได้อ้าวใครเอาของมาวางไว้ตรงนี้แหละครับเสร็จสิฮะ เหมือนว่ามันต้องใส่ของเพื่ออัพค่า status หรือเปล่านะถ้าอย่างนั้นนี่คือจบเลยนะวิถีอินดี้ผมเนี่ยแต่งไม่ได้แล้วนะครับแบบอินดี้ต้องใส่จริงๆฮะ โอ้และไม่ match เลยแต่งตัวอะไรวะเนี่ย มันจะถึกไปไหนวะเนี่ย R1 อย่างเดียวรัวๆเลยครับ ตีเข้าแค่3ยุบนี่หลบอย่างเซียน นี่หลบอย่างเซียนแล้วก็ R1 นี่ยุบยุบยุบมันมาแล้วมันมาแล้วขีดแดงแล้ว ไม่ได้แดกบอกเลยนี่ R1 ถึกดีนักถึกดีนัก โอ้มันจะตายไหมชาตินี้เนี่ย เดี๋ยวเข้าเซบาสเตียน นี่นี่ ช่วยกันโอ้โห เอ๊ะทำไมมันเล่นผมอย่างเดียวเลย R1 เอาวะเอาวะ อีกนานนะครับโอ้ย กูจะตายแล้วเนี่ย มันน่าจะเรียนอวานาเคดัฟฟ้าได้เนี่ยต้นเกมเนาะ โอ้โหเซบาสเตียนรอดไหมน่ะ R1 ต้อง R1 อย่างเดียวอะผมว่าถึงจะชนะได้อะมันไม่มีของอะไรเดี๋ยวตอนนี้โอ้ยจะตายแล้วไม่ไหว เอาวะอะไรเนี่ยทำให้ตายครับคุณผู้ชม L1 กับ R1 มาวะคาเมคาเมกา เฮ้ยไม่ใช่พลังขึ้นเตา โอ้โหแทบแตก กระจกถึงกับร้าวอ่ะคุณคิดดูดิ ใส่ลงไป แค่นั้น เทพเจ้าสายฟ้าโอ้ดีถ้าเล่นทางคอมนะผมโหลดโปรแกรมโกงและใช้ skill รัวๆเลยครับ <laughs> นี่ มาเป็นตี้เลยเหรอมาเป็นตี้อ่ะไม่กลัวโอ้โหมันมี warp ได้ด้วย ไม่กลัวอะไรอะไรอะไรนี่ นี่แหละ อย่าเสก barrier อย่าเสก barrier นี่ อ่ะ นี่เมื่อเรียบร้อยครับ เอาสิเอาสิ สะท้อนกลับนี่ มาเลยมาเลยเซียนแล้วหลบสิหลบแบบดิจิตอล โอ้ยช็อตช็อตช็อตจ้าอย่าเพิ่งดีมีต้นไม้บังไม่งั้นกูตายบอกเลย มันมาอีกแล้วนี่สะท้อนไม่โดนฮะเดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะ ปื้อเรียบร้อยสะท้อนแล้วก็ปื้อจบ เฮ้ย เหนื่อย และแน่นอนว่า Hogwarts Legacy เนี่ยเขามี Exclusive Crest Haunted Hogsmeade Crest ครับ ร้านค้าที่พร้อมขายของให้คุณใน Hogsmeade ครับ แต่ทุกอย่างอาจไม่ใช่อย่างที่เห็นในร้านเก่าๆ ลึกลับแห่งนี้ครับ อยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร คุณต้องไปหาคำตอบครับ ในการทำ quest นี้นะฮะ ซึ่งก็มีเฉพาะบนแพลตฟอร์ม PlayStation เท่านั้นด้วยลอย โอ้โหจานเรียกง่ายจังเลย
Thank you.
ขอบใจนะ
Now,
เอาล่ะตาพวก เธอ
your turn.
ลอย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 สิไม้กวาดเฮีย มึงดูกูเนี่ย แค่เลื่อนอนาล็อกแค่นี้ลอยละไม่ต้องท่องคาถาอะไรเยอะ หารู้ไหมว่าบังคับบนคอนโซลเนี่ยมันเล่นยากเหมือนกันนะควบคุมทิศทางยากอะ่ะ เอาอะไรครับ ไม่ต้องเรียนแล้วหนังสือใครเขาเรียนกันบินกลับบ้านไปเล่นเกมกลับบ้านดีกว่าครับ ไปแล้ว เอาโอ้โหบังคับให้กูไปทำภารกิจด้วย ให้ตายเถอะ ไปไปไปเล่นให้เขาหน่อยไป โห basic ง่ายๆมันยากแค่จังหวะตอนแบบต้องเลื่อนอนาล็อกฝั่งขวาขึ้นลงขึ้นลงแหละผมว่ามันยากตรงเนี้ย เนี่ยเออเอาละเอาละเอาละโอ้โหเดี๋ยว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  นี่ถ้ามีด่านกูโดนจับแล้วนะ <laughs> ไม่เหลือแล้วนะเนี่ย
A few moments later.
เนอว่ะ พอคล่องแล้วเริ่มเซียนฮะกว่าผมจะเล่นได้ไหมกวาดดิพักใหญ่ๆเลยนะต้องตัดข้ามตัดข้ามอ่ะถ้าเกิดว่าเล่นเต็มๆนี่ยาวมากเลยคลิปผมว่ามันก็สนุกดีนะกับ Hogwarts Legacy นะเสียดายที่ผมมาเล่นช้าไปหน่อยนิดนึงนะไม่แปลกใจครับที่ช่วงแรกที่เกมเขาวางจำหน่ายเนี่ยโอ้โหเป็นกระแสเยอะมากเลยนะก็ถ้าใครที่เป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยผมว่าน่าจะชื่นชอบกันแหละกับเกมนี้นะฮะนอกจากภารกิจหลักแล้วมันก็ยังมีภารกิจเสริมต่างๆเยอะมากเลยนะซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถอัดมาได้หมดทุกภารกิจเพื่อให้คุณผู้ชมรับชมได้เนื้อเรื่องของเกม Hogwarts Legacy เนี่ยมันนำเสนอเรื่องราวที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผู้เล่นสามารถกำหนดเรื่องราวของตัวเองได้ครับในการผจญภัยบนโลกเวทมนต์คุณจะเห็นว่าต้นเกมเนี่ยผมมีการเลือกบ้านนะครับใช่แล้วครับคุณสามารถเลือก4บ้านของโรงเรียนฮอกวอตส์ได้นะครับตัวแผนที่ในเกมเนี่ยกว้างมากครับในหนังเราว่าฮอกวอตส์ใหญ่แล้วนะในเกมนี่คือใหญ่กว่าในหนังอีกรายละเอียดมากกว่าอีกแล้วก็เกมนี้เนี่ยมันจะมีอัปเกรดทักษะต่างๆนะครับเพื่อให้คุณเป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่และเก่งขึ้นได้ครับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมแนะนำให้ซื้อมาเล่นเลยครับสนุกจริงๆนะฮะ Hogwarts Legacy ครับวางจำหน่ายแล้วบน PlayStation 4 แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมมีเวลานะครับจะมาเล่นให้อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้คาถาอาวาดาเคดาฟลาเลยอยากได้คาถานั้นนะน่าจะสนุกดีอะมาถ่ายเป็นคอนเทนต์ได้แต่ต้องพูดก่อนนะว่าผมไม่ได้เล่นจริงจังเอา story นะคือเล่นเอาฮามากกว่าถ้าเล่นจริงจังจริงๆเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยครับมันยาวนะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากลองเล่นจริงจังเสพเนื้อเรื่องแบบจัดๆเนี่ยไปซื้อมาเล่นเลยครับยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนครับกับ Hogwarts Legacy